สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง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  <laughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาเจอมาเจอกันใบเตยก็มาทำคลิป Pick a Card เช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ จะเป็นอะไรจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไงอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเรา เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ วันนี้ใบเตยมีไพ่สามกองให้พี่ๆได้เลือกกันนะคะ สามารถเลือกได้เลยจากฝั่งซ้ายมือนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากรูปก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกจากความรู้สึกของเราก็ได้นะ เดี๋ยวให้เลือกก่อนนะคะ เสียงน้องไก่ก็ขันแต่เช้าทีเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือกมาเลย หนึ่งกอง หนึ่งใบที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ แล้วเราก็จะไปดูกันว่า เร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเรา เด้อ <laughs> มีเด้อด้วยนะคะ เลือกมาเลยนะคะ รูปสดใสนะคะ กับหัวใจที่เบิกบานค่ะ เรามาพร้อมกับพลังงานดีๆในทุกๆเช้าทุกๆวันนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจตะกรุดนะคะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ ปู่พญานาคนะคะ มีพระแม่อุมานะคะ มีองค์พ่อพระพิฆเนศ มีพระแม่ลักษมี สนใจสั่งจองได้เลยนะคะ แล้วก็มีกำยานนะคะ กำยานถวายเทพ แล้วก็จะมีโถจุดกำยานด้วย อย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นโถจุดกำยานนะคะ ไม่ใช่สิเชิงจุดกำยานน้ำตกนะคะ มันก็จะเป็นเอ่อเหมือนกับ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะเอากำยานจุดตรงนี้นะคะ ก็จะมีควัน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 ไหลลงมาแบบนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนกับรูปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกไม่ถูก <laughs> ดีไซน์มันแปลกๆนะ แต่ว่าพอเอากำยานไปจุดน่ะ มันสวยนะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้จุดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะเอามาจุดให้ดูด้วยเนาะ มันมันจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าเอ่อ มันจะเป็นดีไซน์ของมันเองนะคะ แบบนี้ อันนี้แบบไหน อ๋อ อันนี้แบบเดียวกันนะคะ คือราคาไม่แพงนะคะ ราคาน่ารักอยู่ ราคาพอฟัง นะ เอาไปจุดแบบสวยๆ งามๆได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นที่เป็นองค์พ่อพระพิฆเนศยังยังว่างอยู่นะคะ ว่างอีกชิ้นหนึ่ง แบบนี้ นะคะ อันนี้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สามารถจุดกำยานได้ด้วยนะ ก็ ยังจัดโปรอยู่นะคะ คือใบเตยมีความรู้สึกว่ามันสวยดีนะคะ ก็เลยสั่งมาเผื่อ เผื่อมีคนอยากได้นะคะ ตัวใบเตยเองก็ได้ชิ้นหนึ่งแล้วแหละ ไอเราก็เป็นคนที่ชอบ ความแบบว่ามุงมิงกุงกิงฟุงฟิงนะคะ อ่า ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ นะคะ สนใจก็สอบถามได้สั่งจองได้นะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวตอนนี้คิวโทรจะอยู่ที่วันอังคารหน้านะคะ คิวพิมพ์ถามตอบถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็สอบถามได้เลย คอนเซปต์ใบเตยก็คือค่าครูไม่จำกัดนะคะ ถ้าเวลาตรงกันก็คุยกันได้เลยค่ะ มาทีนี้นะคะ ได้กองไพ่แล้ว เข้าสู่ช่วงของการทำนายทายทักกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ เย้แม่งแม่งนะคะ กับเสียงกระดิ่งตอนเช้านะคะ พร้อมจะเข้าแถวหรือยังอ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ และก็วันนี้เช่นเคยเลยนะคะ เราก็มาเจอมาเจอกันเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ เร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ หัวข้อของเราก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่สมัครสมาชิกในช่อง ขอบคุณที่ร่วม support ใบเตยทุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณที่ทำ timestamp ให้ใบเตยด้วย เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ เราก็จะไปดูดูอะไรก่อนดี ไปดูเราก่อนว่าตอนนี้เราเป็นจะใดนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเรา เราจะไปดูเราก่อน ว่าเราสบายดีไหมนะคะ หัวใจเราเบิกบานอยู่หรือเปล่า เรายิ้มแฉ่งอยู่ไหม หรือว่าเราเป็นยังไงนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะจ๊ะ ไปดูสิ ขอเช็คเราสัก สักกี่ใบดีอะ เดี๋ยวขออ่านไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราไม่เราไม่ได้แบบว่าอ่านละเอียดมากนะ เรามาดูแบบสนุกสนุกจริงๆนะคะวันนี้ อ่า Emperor ว้าว King of Swords แล้วก็เด็กถือดาบเนาะ Page of Swords ช่วงนี้คุณก็มี power นะ มีพลัง มีอำนาจ ขึงขังจริงจังนะคะ มีความรู้สึกจริงจังกับชีวิตนะคะ เอาจริงเอาจังกับชีวิตนะคะ หรือนะคะ คุณอาจจะกำลัง มีเขาเรียกว่าอะไร มีมิตรนะคะ มิตรเก่า กัลยาณมิตรเก่าๆ แวะเวียนเข้ามาในชีวิต หรือนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ กำลังซุ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะ แอบทำอะไรบางอย่าง ซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ โดยที่คุณไม่ได้เล่า ไม่ได้บอก ไม่ได้ ไม่ได้ไปโพธนา ไม่ได้ไปประกาศให้คนอื่นได้รู้ว่าตอนนี้ฉันทำแบบนี้แบบนี้อยู่นะ ซุ่มทำอยู่ แล้วคุณมี power มีอำนาจ มีพลัง โอ้โห มีบารมีนะคะ แผ่ออกไป เป็นช่วงที่คุณสังเกตการอยู่นะคะ เอ่อ ว่า เอ๊ะ ที่ลงทุนไป ที่ตั้งใจไป ที่ทำลงไปเนี่ย เอ่อ มันจะดีหรือเปล่า มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า แต่คุณก็เอาจริงเอาจังกับชีวิตนะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนที่เวลามีเป้าหมายที่จะทำอะไรเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ให้ความชัดเจนกับ กับสิ่งที่ตัวเองทำ บางท่านอยู่ในราศีเมษนะคะ ธาตุลม ธาตุน้ำก็ได้นะคะ เอ่อ เมถุนตุลกุม แล้วก็มีมีนกรกฎพิจิกก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการสังเกตการนะคะ ตั้งเป้าหมายในชีวิต แล้วก็กำลังลงมือทำอยู่ ไม่รู้ว่าทำอะไร ทีนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ อะไรนะคะ เร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ใบเตยจะใช้ Mermaid Tarot นะคะ ในการ ดูนะคะว่าอะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเป็น เงือกสาวนะคะ เงือกสาวพราวเสน่ห์ <laughs> ได้ไหม <laughs> น่าจะได้มั้ง <laughs> ดูสิ ว้าว อะไรที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ มันคืออะไร มันคืออะไร ใบเตย ใบเตยว่ามันคือ เงินนะคะ มันคือเงิน นะคะ รายได้ โอกาสก็ได้เนาะ หรือผลผลิตผลตอบแทนก็ได้นะคะ ผลผลิตผลตอบแทน หรือ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ อ้ายนะคะ <laughs> หนึ่งเหรียญ อันนี้ อันนี้ไม่ได้กรีดความสัมพันธ์นะ กรีดเงินนะคะ เอาเบาๆเบาๆเบาๆนะคะ กรี๊ดเงินนะคะ เงินกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นโอกาสนะคะ โอกาสทองนะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หรืออ่าลักษณะของการที่มันมีเงินก้อนเข้ามานะคะ มันมีเงินก้อนเข้ามา แล้วที่สำคัญเนี่ย พอเรามีกระตังใช่ไหม รักก็พุ่งทะยานมาหาคุณเช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห แบบ วุ่นวายสายสมรนะคะ หาเงินหาจริงหาจังนะคะใบเตยมองว่าสิ่งที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งคือความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึกที่คุณคุณรักตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่า The Lover ใบนี้มันเป็นรูปเงือกสาวที่กำลังส่องกระจกอยู่นะคะ พินิจพิจารณาตัวเองอยู่ มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรา ทำงานอย่างเต็มที่เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเต็มที่แล้วเรา เหมือนกับว่า ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองเปลี่ยนบุคลิกใหม่นะคะ ผมหน้าตาผิวพรรณเสื้อผ้าการตัวเองมากขึ้น มันก็สามารถที่จะเหมือนกับดึงดูดเอาคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราด้วยนะคะ ก็เป็นเป็นเหมือนกับดึงดูดเอาพลังงานของคนที่ไม่ใช่พลังงานของคนที่ขาดความรักนะ แต่เขาก็เต็มไปด้วยความรักแล้วก็การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพลังงานดีๆอ่ะเข้ามาในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นคุณเองนะคะ ก็จะได้รับ energy ดีๆ จากการที่คุณใส่ใจดูแลตัวเองมีเวลาให้ตัวเองด้วย โอกาสใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ แล้วเรื่องแล้วก็เรื่องของอะไรอีกคะ ผลผลิตผลตอบแทนที่คุณจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณก็คือ หนึ่ง ผลผลิตจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงใจไป สอง ก็คือโอกาสใหม่ๆผู้อุปถัมภ์ที่ดีที่มีใจใฝ่ทางธรรม ความรักนะคะ ต่อมาคือ สาม ความรักความเมตตาความปรารถนาดี อาจจะเป็นจากตัวคุณเองที่มีให้ตัวเอง หรือนะคะจากคนรอบๆตัวคุณที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะ หรือนะคะเห็นไหมคะ เป็นสิ่งที่มีค่าที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไพ่กองที่หนึ่งดีมากๆนะคะ ใบเตยจะไม่ได้เปิดขยายเพิ่มวันนี้ energy หรือพลังงานของคุณดีงามมากๆนะคะ และคลิปของเราเป็นคลิป Time Red นะคะ ไม่ได้จำกัดเวลาจะเข้ามาฟังตอนไหนเวลาไหนได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณ สามารถเข้ามาฟังเป็นช่วงๆได้เลยนะคะ หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ กับ เวลานะคะ ถ้าบางคนเร็วสุดก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ก็อวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งประสบความสำเร็จโชคดีมีสุขมีสิ่งดีๆเข้ามามีเรื่องของผลผลิตผลตอบแทนโอกาสนะคะ การเงินการทองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ดี ความรู้สึกใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การช่วยเหลือ ขอให้คุณได้รับทุกๆสิ่งที่ไพ่ว่ามาทั้งหมด โอเคนะคะ เราไปดูที่ใบสรุปของเรากันนะคะ สี่ไม้สี่เสาสัญลักษณ์ของความมั่นคง สัญลักษณ์ของการเติมเต็มสิ่งต่างๆนะคะ รูปเด็กน้อยผู้หญิงที่สดใสร่าเริงเบิกบาน แล้วก็รูปคุณผู้ชายใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนคุณพ่อของเขากำลังสร้างบ้านต้นไม้นะคะ ที่เต็มไปด้วย สีเขียวนะคะ ที่แบบโอ้โหมันดูสดใสสบายตา ท้องฟ้าสีทองนะคะ พร้อมกับบ้านหลังเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยความสุข เฉกเช่นชีวิตของคุณนะคะ ที่จะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา คุณคิดสิ่งใดคุณก็จะได้สิ่งนั้น คุณอยากมีคุณอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้สิ่งนั้นทันที เพราะฉะนั้นวันนี้อวยพรให้กองที่หนึ่งโชคดีและมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ การดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ เรามาเจอมาเจอกันในหัวข้อนี้นะคะ อะไรที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของคุณกันเลยนะคะ ว่าคุณเป็นยังไง นะคะ ใบเตยจะเปิดนะคะ สแกนจิตสแกนใจคุณก่อนเนาะว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูซิ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห หนักอึ้งหนักเหนื่อยนะคะ รอเวลา รอการเปลี่ยนแปลง รอโอกาส รอให้ปัญหาสิ้นสุดลงนะคะ หรืออาจจะมีการที่คุณกำลังจะตัดสินใจก็ได้นะคะ คุณกำลังประเมินสถานการณ์เพื่อ ประกอบการตัดสินใจหรือรอคอยเวลาและโอกาสต่างๆ ให้มันคลี่คลายให้มันลงตัวให้ปัญหามันจบลงก่อน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ คุณใช้พลังใช้ความสามารถอย่างมากในการดำเนินชีวิตนะคะ โอ้โห อดทนมากๆเลยนะคะ อดทนกับทุกสิ่งทุกอย่าง เหนื่อยเหลือเกินนะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะบางท่านอยู่ในราศีสิงห์ บางท่านอยู่ในราศีกรกฎธาตุลม เมถุน เมถุนตุลกุม เออ รีบไปไหนเนี่ยนะคะ กรกฎแล้วก็สิงห์นะ คุณใช้พลังที่คุณมีนะคะ ในการดำเนินชีวิตของคุณนั่นแหละ บางท่านอยู่ในช่วงกักตัวนะคะ บางท่านเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลค่ะ เพื่อตรวจสวอป เพื่อตรวจ พวก เอ ที เค พวกนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องระมัดระวังตัวเอง หรือคุณอาจจะยังทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ยัง take action มากมากไม่ได้ ลงมือมากไม่ได้ ทั้งๆที่ใจมันอยากจะทำ อยากจะมี อยากจะเป็น แต่มันยังทำตามใจตัวเองไม่ได้ บางท่านมีประเด็นปัญหาเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ การงานติดขัดนะคะ ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร อยากลาออกยังลาออกไม่ได้ ต้องอดทน ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันกดดัน สิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ไม่ได้เอื้ออำนวยให้คุณมีความสุขในการทำงานเลย บางท่านอยากเลิก อยากเลิก แต่เลิกไม่ได้ อยากหย่า หย่าไม่ได้ อยากไป ไปไม่ได้ ต้องอดทนนี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นแล้วคุณอดทนคุณเข้มแข็งมากๆเลยนะคะคุณรอคุณรอเวลาแล้วคุณคิดคุณคิดทุกวันอะนะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนในวันนี้นะคะบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแต่สิ่งที่ใบเตยเห็นพลังงานจากชาวกองสองก็คือหนักใจ สิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวไม่เอื้ออำนวยให้คุณมีความสุขเลยลำบากใจหนักใจเหนื่อยใจท้อใจ รอเวลา โดนปิดหูปิดตามัดแขนมัดขามัดมือนะดาบล้อมรอบไปไหนไม่ได้ นะต้องอดทน นะคะ รอเวลานะเนี่ยเวลามันจะนำพาคุณออกจากสถานการณ์นี้หลุดพ้นออกจากสิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันต่อนะ อะไรที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ดูสิ นี่รู้สึกว่าตัวเองอ่านไพ่จริงจังจังเลย <laughs> เฮ้ยอะไรยังไงอ่านไพ่จริงจังจังเลย เห็นไหมคะ รูปเงือกที่ติดอยู่ในอวนหรือเปล่าเขาเรียกอวนหรือเปล่า นะมันมันมันไม่ได้แล้วนะคะมันเจ็บปวด มันรอสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วคุณน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างกับตัวเองอะ หันหลังแล้วเดินจากไปเห็นไหมคะคือสถานการณ์กดดันคุณอะให้คุณต้องต้องละที่ละถิ่นพัดที่พัดถิ่นหรือ เดินจากไปจากสิ่งที่มันทำให้คุณปวดร้าวอ่ะมันเกินต้านมันเกินที่คนคนนึงจะรับไหวนะคะมันเหนื่อยใจมันปวดใจมันท้อใจมันทุกข์ใจ The Wheel of Fortune ถึงเวลามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะคุณปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคุณต้องการอิสรภาพนะคะคุณต้องการอิสรภาพคุณรู้สึกว่า คุณใช้ กำลังกายกำลังสติปัญญาต่างๆในชีวิตของคุณอย่างเต็มที่นะคะ มันมันเป็นอะไรที่แบบคุณเห็นไหมคะรูปคนที่น่าจะดำน้ำแล้วก็มีลูกเงือกถือไม้เจ็ดไม้เนี่ยนะคะทะแยงมาเนี่ย ก็เหมือนคุณน่ะเห็นไหมคะมันมันเหนื่อย มันเป็นไพ่ที่แบบใช้พลังเยอะอะ ใช้พลังเยอะแล้วก็มันมันมันออกแรงเยอะแล้วมันเหมือนกับโอ้โหกว่าจะผ่านแต่ละเรื่องไปได้เนี่ย หนักเอาการแต่ถามว่าคุณผ่านมันไปได้ไหมผ่านไปได้นะสิ่งที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะมันเป็นลิขิตฟ้าลิขิตสวรรค์นะคะเป็นลิขิตเหมือนกับ โชคชะตามันกำหนดมาบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้องผ่านพบประสบเจอ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินจากไปจริงๆ คุณก็จะได้ไปแบบไร้เงื่อนไข คุณจะมีอิสรภาพนะคะ เรี่ยวแรงพลังอำนาจ power ต่างๆ ที่เคยมีมันจะกลับมาอีกครั้ง ถ้าวันนี้คุณท้อแท้คุณสิ้นหวังคุณหมดกำลังใจคุณหมดพลังคุณหมดศรัทธาคุณน้อยใจในโชคโชคชะตาวาสนาของตัวเองคุณจะดึงพลังตรงนั้นกลับมาได้และสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ พลังอำนาจ ความสามารถที่คุณมี ความเข้มแข็ง ความพยายาม การเติบโต ความแข็งแกร่ง เห็นไหมคะ เงือกกับวาฬใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมเรี่ยวแรงที่มีจะกลับมาอีกครั้ง พลังอำนาจ นะคะ ความเข้มแข็งจะกลับเข้ามา ความสตรองนะคะ แล้วก็ชีวิตที่ มีอิสรภาพนะคะ ชีวิตที่มีความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้ใบเตยไม่ได้อธิบายอะไรเยอะ แต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม คุณพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ แต่คุณอย่าใจร้อน คุณอย่าวู่วาม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำเนินไปตามเวลาของมัน มันมีช่วงเวลาของมันอยู่ นะคะ บางอย่างเราฝืนไม่ได้นะ บางอย่างเราฝืนมันไม่ได้เพราะมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาขีดมาแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ มีสติ นะคะ แล้วก็เป็นเราในเวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดนั่นแหละนะคะ ทุกสิ่งที่คุณเจอมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในอนาคตนะคะ โอเค หมายเลขสิบ สิบถ้วยเนาะ สัญลักษณ์ของความอิ่มเอมใจนะคะ เห็นรูป พ่อแม่ลูก แล้วก็น้องเหมียว แล้วก็น้องหมา แล้วก็สีเขียวสีเอ่อของดอกไม้สีชมพู สีเหลือง คือมากมายเลย อิ่มเอมใจความสุข คือความสุขความปิติยินดีต่างๆ มันจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าความสุขรอยยิ้มมันหายไปจากคุณนานและ คุณไม่ได้ยิ้มนานและคุณไม่ได้หัวเราะนานและชีวิตคุณขมวดคิ้วผูกปมเป็นโบมานานและทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลาย ความสุขความปิติยินดีจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองสองโชคดีและมีความสุขเจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ มาแล้วกองที่สามนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ เรามาในหัวข้อนี้นะคะ อะไรที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของเราก่อนนะคะ ฟังให้เพลิดเพลินจำเริญจิตนะคะ ฟังสนุกสนุกนะคะโอเค เพื่อนๆอาจจะเวียนศีรษะแล้วแหละ เพราะว่าใบเตยขยับกล้องขยับไปขยับมานะคะ ไปดูซิ ควีนถือถ้วยเนาะ Emperor Temperance นะคะ เป็นช่วงที่เราเองดูแลสุขภาพเนาะ ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองนะคะ มีคนมาขอคำแนะนำมาขอคำปรึกษาคุณด้วย มีอำนาจนะคะ มี power มีความรักเกิดขึ้นในหัวใจของคุณด้วยในบางท่านนะคะ ความรู้สึกดีๆได้เกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ความรู้สึกต่างๆในชีวิตเนี่ย มันมันจืดมันจางไปสักพักแล้ว เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยนะคะ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาฮิวจิตฮิวใจของคุณให้ให้หัวใจของคุณมันชุ่มฉ่ำ มันเบิกบานมากยิ่งขึ้น มันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น ความรู้สึกดีๆได้เกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าโอเค มันราบรื่น ณ เวลานี้ เหนื่อยอยู่ในบางเรื่อง แต่ก็ยังไหวอยู่นะคะ ยังไหวอยู่ ยังไปต่อได้อยู่นะ ยังมีเรี่ยวมีแรง ยังมีอำนาจ ยังมีพลังนะคะ บางท่านเนี่ยก็ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทำบุญนะ บางท่านทำบุญ บางท่านก็จัดบ้านใหม่ แต่งบ้านใหม่ จัดห้องใหม่นะคะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ หรือว่า จัดโต๊ะทำงานใหม่ก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต ทำให้มันสดใสขึ้น มันดูดีขึ้น มันดูน่ารักขึ้น บางท่านอยู่ในราศีมีน กรกฎ พิจิก เมษ ธนูนะคะ ธาตุลม ประมาณนี้นะคะ คือช่วงนี้โอเคค่ะ อยู่ในช่วงที่ดีนะคะ คืออารมณ์มันก็ไม่อยู่ในระดับอารมณ์ที่มัน หัวเสียน่ะ มัน มันอารมณ์ดีอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเร็วๆนี้อะไรจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าว ชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักได้เกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ ความรู้สึกอิ่มเอมใจปิติยินดี ความรู้สึกใจพองโตมันเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ คุณอยากจะให้ความรู้สึกนี้มันอยู่กับคุณนานๆ คุณอยากให้สิ่งที่เรียกว่ารักนี้มันมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ยืนยาวหรืออาจจะอยากให้มันมีคำว่าตลอดไปเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ใบเตยเห็นคือการสื่อสารนะคะ การ take action การเดินหน้าความสัมพันธ์ หรือนะคะ สถานะของคุณตอนนี้ถ้าคุณคบหาดูใจศึกษาดูใจกับใครอยู่ มันชัดเจนขึ้นนะคะ ความรู้สึกผูกพันลึกซึ้ง ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเรียกว่ารักได้ไหม เรียกว่ารักได้แล้วนะคะ โชคชะตานำพาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณทำให้หัวใจของคุณชุ่มฉ่ำและเบิกบานอีกครั้งนะคะ และบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ in love กับใครหรอกค่ะ กำลังตกหลุมรักตัวเองอยู่ ดูแลตัวเองอย่างดีเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณใส่ใจดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ไปไหนมาไหนก็ดูมีเสน่ห์นะคะ น่าสนใจ คนรักคนเมตตานะคะ ชีวิตของคุณมั่นคงเติบโตขึ้น มีการพัฒนา มีการ take action งานที่คุณได้ลงแรงลงใจลงทุนไป มันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ งานกำลังราบรื่นลงตัว จากความสามารถจากความพยายามของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างชัดเจนนะคะ ความสุขทางใจของคุณเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ข่าวดีเรื่องการงานก็จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ บางท่านมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ อาจจะเป็นย้ายสาขา ย้ายที่พักนะคะ หรือย้ายที่ทำงาน หรือในส่วนของการงานต่างๆ มันเริ่มจะดีขึ้น หรือบางคนอาจจะได้เดินทางในช่วงนี้นะคะ ได้เดินทางนะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ มีการ take action มีการสังเกตการต่างๆ และมีการได้เริ่มต้นในสิ่งที่คุณถนัด ได้ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เหมือนเวทมนต์เนาะ เหมือน The Magic นะคะ ที่มันมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค อยู่ในความรู้สึกที่ดีอะตอนนี้นะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยสนใจในเรื่องของจิตวิทยา สนใจในเรื่องของธรรมะนะคะ หรือคุณอาจจะกำลังศึกษาศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งอยู่อย่างคร่ำเคร่งนะคะ อ่านหนังสือ ฟังสิ่งดีๆ ทบทวนชีวิตตัวเอง อะไรแก้ไขได้คุณแก้ไข อะไรปรับปรุงได้คุณปรับปรุง คุณโตขึ้น ทั้งเรื่องจิตใจแล้วก็เรื่องของสภาวะต่างๆที่คุณเจอมา มันทำให้คุณโตขึ้น คุณมองชีวิตด้วยความเข้าใจมากขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วคุณมีพลัง มี power มีอำนาจมากขึ้นนะคะ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าลองเรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านแต่คุณยังไม่เคยได้ปล่อยของเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ไปไหนใครก็รักใครก็เมตตา มีคนนิยมชมชอบ มีคนชื่นชมยินดีกับสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จด้วยนะคะ และที่สำคัญช่วงนี้มีความรักเข้ามา เขาเรียกว่าอะไร วิ่งเล่นในหัวจิตหัวใจของคุณแล้วนะคะ ความรักความรู้สึกดีๆ ได้เกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง ความเบิกบานสำราญจิตสำราญใจได้เกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง บางท่านได้เดินทาง รอการติดต่อก็จะมีการติดต่อกลับมา หรือนะคะ ถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจน มันจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะ คลิปนี้เป็น timeless คุณมาฟังตอนไหนเวลาไหนก็ได้นะคะ ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆกลับไปด้วยในวันนี้ อยากจะบอกว่าไพ่กองสามวันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ โฟลว์มากแล้วมันดีมากนะคะมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาจริงๆ ขอให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจ ในสิ่งที่คุณ meditate นะคะ ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณร้องขอออกไปกับจักรวาล ในสิ่งที่คุณร้องขอออกไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พรของคุณกำลังจะสำฤทธิ์ผลแล้ว สิ่งที่คุณร้องขอไปมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณมีความสุข สนุกสนานกับการใช้ชีวิตนะคะ มีความอิ่มเอมใจ มีความเบิกบานเกิดขึ้น และที่สำคัญใครที่สุขภาพไม่ดี ย่ำแย่มาตลอดเดือนสองเดือนที่ผ่านมา มันจะเริ่มดีขึ้น แข็งแรงมากขึ้น คือเริ่มยิ้มได้นะคะ ทานอาหารอร่อยขึ้นนะคะ กระฉับกระเฉงยิ่งขึ้น ใครรอโอกาส อ่า ใครรอโอกาสเรื่องการงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภา มิถุนานะคะ หรือธันวานะ ใครที่รอการเดินทางก็อาจจะมีการเดินทางช่วงพฤษภาคม สิงหาคม มิถุนายน แล้วก็ธันวาคม เป็น เป็นช่วงจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถือว่าพลังงานดีมากๆ พอแล้วนะคะ พอแล้ว อะไรดีๆรับเอารับเอา อะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญเห็นไหมคะ โอ้โห วายใช่ไหมคะ เหรียญล้อมรอบสิบเหรียญเลย แล้วก็องุ่นใช่ไหมคะ เนี่ยมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ความ abundant ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ความอิ่มเต็ม ความเบิกบานสำราญใจนะคะ จิตใจที่พองโตพองโตจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้ง เพราะฉะนั้นมันเป็น energy ที่ดีมาก สิบเหรียญนะคะ มีเงินมีทองมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย